อ่าสวัสดีค่ะ Wormate กลับมาสู่ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ต้องขอสวัสดีทุกๆคนเลย เพื่อนๆที่เล่นเกมหนอนนะจ๊ะ โอ้สงสัยจะอยู่ในท้องเขาแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม อืมไม่ใช่หรอกตัวเล็กอย่างเราใครจะมาสนใจ ดูสิ มองก็แทบไม่เห็น คือเราไม่ได้อยู่ในตัวในท้องเขานะจ๊ะ เราก็เล่นต่อไปนะ รึดอืมใหญ่ขึ้นมาบึ๊บ เฮ้ยอะฮะอะฮะอะฮะอืมเราก็ตัวแค่นี้นะจะไปสู้กับเขา ดูสิ เดี๋ยวเขาก็อ้อมเธอหรอก เราพยายามเอาสิ่งที่อยู่รอบข้างเก็บหมดนะจ๊ะ เพราะว่าถึงเวลาฉุกเฉินเราได้ใช้นะจ๊ะ ตัวม้วนหัวความเร็ว คูณห้าคูณสิบเอาหมดอะ โอ้ พี่แดง อ่าพี่จุ๋ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มีตัวกินอะ อื้อหือ ตรงนี้สิยาวกว่าพี่จุ๋มเอ้ย ฮ่าฮ่า ยูฮู เราก็ตัวโตขึ้นแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คะแนนหนึ่งหมื่นแปดเองอ่ะ อืม คูณสองยังไม่ได้นะจ๊ะ คูณห้าก็ไม่มี มาแล้วคูณสอง เราอยู่ที่ตรงกลางนะจ๊ะ บริเวณตรงกลาง ตรงกลางนะจ๊ะ ตรงกลาง ตรงกลาง เนี่ยคูณสองเยอะมากเลย คูณห้าไม่ค่อยเจอ ถ้าเจอก็จะถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ อุ้ยคูณห้าโอ้โห ต้องมีตัวตายนะบัดนาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย คูณห้าถึงจะได้ทำงานได้เต็มที่เต็มที่เลยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่มีเลย ไม่มีวี่แววเลย อ่าอันนี้ โอ้โห ตายซะนี่พี่จุ๋ม คะแนนแค่หมื่นแปดเองอะโอ้ sorry bye bye ไปก่อนนะจ๊ะ เวลามันช่างจบเร็วเหลือเกิน bye bye ค่ะ